สวัสดีครับพี่เก่งสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอยู่กับเช็คนะครับที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์นั่นเองนะครับวันนี้ปีใหม่กำลังจะเข้ามาอยู่แล้วครับส่งท้ายปีเก่าปีนี้ด้วยยอดปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้พบกับพี่เก่งนะครับลูกค้าที่มาตัดสินใจซื้อรถ Toyota Revo ไปนะครับพี่
ครับผม
เก่งกลับบ้านเลยไหม คันนี้ได้ไปรถไป
ก็ กลับบ้านเลยครับ
กลับบ้านเลยโอเคพี่เก่งเดินทางมาที่ร้านโตออโต้คาร์เนี่ยนั่นครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่
ครั้งที่สาม
3แล้วเนาะพี่เนาะก็คือมันมีกระบวนการของการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ในเรื่องต่างๆครับพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยเดินทางมานี่เลยตอนที่โตออโต้คาร์
ยังครับผมแค่ผ่านขี่รถผ่าน
รู้จักอ๋อแค่ผ่านโอ้แต่ผ่านประจำอยู่แล้วเพราะทำงานแถวนี้ใช่ไหมพี่ก็มองเข้ามาแต่ทีเนี้ยพอพี่เก่งอ่ะรู้จักทางร้านโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนครับพี่
ครับผม ครับ จาก ใน
Facebook TikTok เพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
Facebook ใช่ครับผมมีเพื่อนครับ
ก็ดูหลายที่เลย Facebook ของเราก็ดูมานะพี่นะ
หลายที่ครับผม ครับผม
ครับพี่ตั้งแต่วันแรกพี่เก่งมาจนวันนี้ได้รับรถไปแล้วว่าพี่เก่งครับมันมีอะไรที่พี่เก่งประทับใจถึงแบบมาแค่3ครั้งแล้วตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์เลยครับพี่เก่ง
เรื่องการบริการ
ครับผม
การใส่ใจในลูกค้าติด ไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถให้คำปรึกษาช่วยเหลือลูกค้าได้ตลอด
โอเคครับ
เนี่ยครับแล้วก็ ประทับใจอีกหลายอย่างครับ
แต่สรุปรวมๆแล้ว
รวมๆแล้ว
คือการบริการของโตโต้คาร์ผ่านในสายตาของพี่เก่งนะครับพี่เนาะ
ครับผมผ่านครับผม
โอเคครับพี่เก่งแล้วอย่างนี้ถ้าพี่เก่งมีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องต้องการใช้รถยนต์มือสองอีกสักคันหนึ่งอ่ะพี่เก่งยังแนะนำทางร้านโตออโต้คาร์ให้อยู่ไหมครับพี่
ครับผมต้องแนะนำอยู่แล้วครับผมเพราะที่นี่บริการดีเยี่ยมมากเลยครับ
ขอบคุณไม่ล่วงหน้าครับพี่เก่งกี่คันดีพี่แนะนำมา
ครับผม ถ้ามี5 คนก็จะให้คนละคันเลยครับ
คนละคันเลยโอ้โหขอบคุณมากครับพี่เก่ง
ครับผม
ครับพี่เก่งเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมมีเซลเช็คเองอ่ะและทางร้านโตออโต้คาร์มีแบบประเมินหน่อยว่าการบริการครั้งเนี้ย รู้สึกประทับใจพี่เก่งหรือผ่านในสายตาของพี่เก่งหรือเปล่านะ
ครับผม
ถ้าพี่เก่งประทับใจในครั้งนี้เดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วพี่เก่งรบกวนกดไลค์ให้เซลเช็คกับทางร้านโตออโต้คาร์หน่อยถ้าพี่เก่ง
ผม
มองว่าการบริการครั้งนี้ยังไม่ประทับใจพี่เก่งพี่เก่งก็อยู่เฉยๆได้เลยไม่ต้องยกนิ้วนะ
ได้ครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลเช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่เก่งหรือเปล่าครับผมเริ่มนับเลยครับ1 2และ3ครับ
โตราคาเยี่ยม
พี่เก่งมากครับ
ครับ